สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันที่ช่องเซลล์มะนาวฮอนด้าค่ะวันนี้มะนาวพาทุกคนนะคะมาชมกับรถยนต์ HondaCivic Turbo EL Plus ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะราคาจำหน่ายค่ะอยู่ที่ 139,000 บาทค่ะราคานี้ค่ะยังไม่รวมกับค่าสีนะคะซึ่งสีที่มีจำหน่ายค่ะก็มีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน5สีนะคะสีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะเป็นสีขาวมุกแพลตินัมค่ะมีค่าสี 12,000 บาทค่ะสีดำมุก บวกค่าสีเพิ่ม 8,000 บาทค่ะสีเทาเมทิเออร์ลอยสีเงินลูน่าและสีน้ำเงินแคนยอนริเวอร์นะคะไม่บวกค่าสีเพิ่มค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตรเทอร์โบ 178 แรงม้าค่ะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรรองรับ E85 ค่ะ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะคะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะคะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะ สำหรับบริเวณหน้ารถนะคะของเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะถัดมาค่ะลายล้อรถยนต์นะคะก็จะเป็นลายนี้เลยขนาด 17 นิ้วค่ะก็จะเป็นลายล้อนะคะที่คล้ายกันกับ eHEV นะคะรุ่นก่อน สำหรับกระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ค่ะแล้วก็จะพับให้อัตโนมัตินะคะเมื่อเราล็อกรถค่ะ มือจับประตูนะคะก็เป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ไว้ทัชนะคะเวลาที่เราจะล็อกรถนะคะ3ขีดตรงนี้นะ สำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า VTEC Turbo ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะก็จะเป็นปลายท่อแบบคู่นะคะ มีกล้อง ส่องภาพด้านหลังนะคะเวลาที่เราถอยเนาะก็สามารถปรับมุมมองได้3ระดับเลย เปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะก็กด1ครั้งนะคะฝากระโปรงรถด้านท้ายเราก็จะเด้งขึ้นให้อัตโนมัติสำหรับในรุ่น Turbo EL Plus นะคะก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะคะก็เป็น 60-40 เหมือนกันนะคะก็ดึงสลักที่บริเวณนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน2ฝั่งเลยแล้วเราก็เข้าไปพับข้างในอีกทีหนึ่ง สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ สำหรับ Civic Turbo EL Plus นะคะจะไม่มี Honda Lane Watch นะคะ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ นั่งด้านหลังนะคะก็ไม่ต้องกังวลนะว่าจะร้อนนะคะก็มีแอร์ตอนหลังมาให้ค่ะพร้อมกับตำแหน่งที่ชาร์จแบตนะคะเป็น Type C มาให้ด้วยกัน2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วด้านหลังให้ด้วยนะคะอีก2ตำแหน่งภายในเป็นสีดำค่ะแล้วก็เบาะนั่งนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำลักษณะแบบนี้เลย สำหรับภายในรถยนต์นะคะ ตอนนี้มะนาวถ่ายอยู่ก็คือจะเป็นเบาะนั่งนะคะ คนขับ เบาะนั่งคนขับค่ะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แต่สำหรับคนที่นั่งข้างๆตรงนู้นนะคะ จะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ ก็ยังมีสวิตช์นะคะ ที่ควบคุมเครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ Advanced Plus นะคะ ขนาด 9 นิ้ว สำหรับเครื่องเสียงนะคะ ก็จะมี Google Built-in มาให้แล้วนะคะ มีมาให้ตั้งแต่รุ่น Turbo EL Plus เลยนะคะ นั่นหมายความว่ามีทุกรุ่น รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะ สั่งการด้วยเสียง Siri ได้นะคะ Bluetooth ได้ แล้วก็จะมีHonda Sensing นะคะ Honda Sensing ก็ยังสามารถควบคุม เขาเรียกว่าเปิดปิดระบบได้นะคะ บางระบบที่พวงมาลัยเลยนะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆ ก็ถ้าที่มีที่บนพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีควบคุมความเร็วของรถยนต์นะคะ ควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถค่ะ ซึ่งเราสามารถปิดเปิดระบบได้ที่บริเวณนี้ การไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ ปกติจะอยู่ที่คำว่าออโต้นะคะ นั่นหมายความว่าก็คือเราจะมีการใช้งานในส่วนของ Honda Sensing อีกหนึ่งระบบก็คือระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ก็คือถ้าเราอยู่ในที่มืดนะคะ ระบบก็จะทำการเปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ถ้าไม่มีรถสวนมานะคะ แล้วเราอยู่ในที่มืดมากๆนะคะ รถเราก็จะทำการเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลย สำหรับการปัดน้ำฝนนะคะ ก็ทำงานแบบอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ สำหรับจำนวนลำโพงนะคะ ที่มีอยู่ใน Turbo EL Plus นะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 8 ตำแหน่ง ในส่วนของ แอร์นะคะ แอร์เราก็จะมี แอร์ออโต้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟสำรองให้ 1 ตำแหน่งค่ะ USB Type C ให้อีก 2 ตำแหน่งบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณคอนโซลเกียร์นะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งค่ะ เกียร์นะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลย ปุ่ม Econ Mode นะคะ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า ปุ่มเบรกโฮ มีพนักวางแขนนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย ก็สามารถบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ แล้วมี Honda Connect ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วนะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย แล้วก็สำหรับความปลอดภัยอื่นๆนะคะ ที่เป็นมาตรฐานที่มี มาให้ในทุกรุ่นทุกเกรดนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ กระจายแรงเบรก ควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งค่ะ แล้วก็มี Walk Away Auto Lock ด้วยนะคะสำหรับ Honda Civic นะ มีมาให้ทุกรุ่นทุกเกรดเลย มีระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะคะ มีแบบว่าระบบสัญญาณกันขโมยนะคะ ถ้าในเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็จะมีแบบว่ายางอะไหล่ชุดแม่แรงนะคะ อยู่ที่บริเวณท้ายรถนะ แล้วก็สำหรับ Civic นะคะ New Civic เราก็ใส่เพิ่มมาให้ในเรื่องของระบบเตือนความเหนื่อยล้านะคะ ขณะขับขี่เนาะ ถ้าเราขับขี่แบบ เป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เตือนนะคะ เป็นรูปถ้วยกาแฟ หมายความว่าให้เราแบบว่าจอดแวะพักก่อนนะคะ ไม่ต้องไปกินกาแฟก็ได้นะ แบบว่าเผื่อใครที่เพิ่งกินกาแฟมานะคะ ไม่ต้องกินเนาะ แต่เขาก็จะมีเป็นแบบสัญลักษณ์แจ้งเตือนมาให้นะคะ เดี๋ยวมะนาวพาไปดู บริเวณไฟหน้าของรถยนต์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light นะคะ เดี๋ยวสำหรับไฟท้าย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda Civic นะคะ หรือว่ารถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะ ก็ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถยนต์ HondaCivic Turbo EL Plus นะคะ ก็โปรโมชั่นดอกเบี้ย เริ่มต้นที่ 0.99% นะคะ แล้วก็ Civic eHEV นะคะ เริ่มต้นที่ 1.99% เลย แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่จองและรับรถเนาะก็จะมี บัตรน้ำมันนะคะ มูลค่าสูงสุด 68,000 บาทให้นะคะสำหรับรถยนต์ Honda Civic ค่ะ สนใจออกรถยนต์นะคะ ติดต่อเซลล์มะนาว Honda โคราชนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเซฟวันนะคะ เซฟวันจะอยู่ทางนู้น นะคะเซฟวันเราอยู่ตรงข้ามนะคะ สนใจออกรถยนต์ติดต่อเซลล์มะนาว Honda ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ